ชีวิต ล้วนผ่านเรื่องราว ทุกคราวมีทุกสุขสันต์ มีทั้งเรื่องดีไม่ดีปนกัน ครานี้ถึงวันเลือกสรรสิ่งควร ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรมซึ่งออกอากาศสดเป็นประจำทุกๆค่ำวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาดีๆ สิบเก้านาฬิกาหนึ่งนาทีโดยประมาณ สำหรับค่ำวันนี้นั้นเป็นค่ำคืนของวันจันทร์ที่หนึ่ง เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือนอ้ายในวันนี้ เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมไว้ซึ่งคุณงามและความดี เริ่มต้นตั้งแต่เช้าพร้อมด้วยลมหายใจที่มีก็สั่งสมกรรมดีไว้เป็นเสบียง วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะวันนี้มาพบกับญาติโยมในภาคค่ำนะสืบเนื่องจากภาคกลางวันท่านก็จะ มีการทดสอบหรือทดลองระบบการกระจายเสียงในวันนี้ ในส่วนของภาคค่ำเราก็มาเจอกันในเวลาสดนะถือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาพอดี ญาติโยมเองเสร็จสิ้นภารกิจที่มีก็เบาบางจางในเรื่องของ ความวุ่นวายหรือความว้าวุ่นทั้งหลาย มาอยู่กับเสียงธรรมบ้างนะมาพักมาผ่อนหย่อนจิตหย่อนใจ วันนี้เองก็โมทนาบุญกับญาติโยมทั้งหลายนะ มีพี่วิทูลพี่กระวันโตแย้มพร้อมด้วยครอบครัวก็ดูแลเรื่องของ กองทุนบูชาธรรมให้เป็นประจำทุกเดือน หนึ่งพัน บาท โยมอัชรายิ่งสะพรอนันต์ โยมอัมพรโยมอรพินอมรำยองก็ร่วมบุญนะทุกเดือนเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นสิบปีแล้วคุณโยม ก็ดูแลประถมอุปถากนะเกื้อกูลกันไว้ ในส่วนของการดำเนินงาน แมคโครที่ดำเนินการทำถนนรอบสระแล้วก็กั้นแนวคันสระ นี่ก็ใช้เวลาไป สี่สิบ ชั่วโมงคุณโยมโดยประมาณ เขาก็วางบิลไว้วันนี้ก็ต้องพักก่อนเพราะว่าต้องหาเงินจ่ายก่อนเดี๋ยวไม่มีเงินทำต่อไปก็ทำไปก็ติดหนี้ไปคุณโยมก็จะว้าวุ่นกันมากมี งั้นวันนี้เชื่อมถนนแล้ว จากถนนเส้นทางเดิม ที่เราทำไว้แล้วก็เชื่อมกับในแปลงใหม่เข้าถึงในพื้นที่รถลาก็สามารถที่จะ วิ่งไปทำภารกิจนะแต่ต้องรอให้ดินแห้งซะก่อนนะตากดินไว้ก่อน ก็ถือโอกาสในการได้ทำรูปแบบแล้วก็รูปร่างให้เรียบร้อยราบรื่นไปด้วยดีนั้นสี่สิบชั่วโมงนี้ก็ถือว่าเป็นสี่สิบชั่วโมงที่ คุ้มค่ามากคุณโยมสำหรับการดำเนินงาน ก็มีคุณพ่อเฉลียวคุณแม่สุคนธาก็ร่วมบุญมาวันนี้ สองพัน บาทแล้วก็ถวายของเต็มหนึ่งคันรถเลยนะคุณโยมเนี่ยมีน้ำดื่มมีไข่ไก่ มีฟักแฟงมีสารพัดมีส้มองส้มโอแล้วก็ หลากหลายนะเป็นของที่ท่านเตรียมไว้สำหรับเข้าครัวเข้าคลังเราในการดำเนินกิจในส่วนของการปฏิบัติธรรม ต่อเนื่องไปจากนี้เพราะว่ากิจกรรมปฏิบัติธรรมเรามีตลอดทั้งปี วันนี้ก็มีโยมมาจากใกล้ๆแถวนี้แหละชุมชนวัดจระเข้ไร่เขาก็ปากต่อปากให้ลูกหลานเข้ามาปฏิบัติธรรมที่นี่ก็กลับไปบอกกล่าวเล่าความกัน บอกที่นี่เขาดูแล เรื่องการปฏิบัติธรรมได้เป็นอย่างดีนะก็เลยตั้งใจมานะปฏิบัติเนกขัมมะบารมีนะก็เลยมารับศีลกันเรียบร้อยมาช่วงบ่ายนี้ อยู่กับเราครึ่งเดือนคุณโยมลองดู ตั้งปณิธานไว้นะครึ่งเดือนนี่ก็เลยเปิดห้องรับรองไว้ ห้องรับรองที่เราสร้างไว้นี่ใช้งานได้อย่างคุ้มค่าคุณโยมเพราะว่า พอคนนั้นออกคนนี้เข้าสลับกันคละกันอยู่เรื่อยมานะฉะนั้นเรื่องที่พักรับรองเราทำไปเถอะความคุ้มค่านั้นมากมี นะเดี๋ยวพอเข้าเขตในส่วนของวันที่ห้าธันวาคมก็จะมากันแหละในกลุ่มของรัศมีธรรมเราก็ต้องจองล่วงหน้าคุณโยมเดี๋ยวไม่มีรถไปรับนะ ก็มีโยมที่จะเดินทางมาต้องโทรศัพท์กิ้งก้างกันก่อนล่วงหน้าว่ามากันกี่ท่านจะได้จัดที่รับรองไว้ชวนกันแล้ว หลายคนที่ว่างเว้นห้า หก เจ็ดเราก็เตรียมการที่จะดูแลให้ ก็ปฏิบัติธรรมกันในส่วนของประจำปีคุณโยม ก็เปิดโอกาสไว้แล้วก็จริงๆก็มีในส่วนของเราเองอยู่แล้วด้วยนะก็ร่วมด้วยช่วยกัน นอกเหนือจากนั้นเราเปิดในส่วนของชั่วโมงไมโครไว้นะสำหรับประธานอุปถัมภ์สิบสองกองบุญหลัก อุปถัมภ์กัน หนึ่งหมื่น บาทต่อหนึ่งกองบุญเพราะว่าจะได้ดำเนินการไปทีละขั้นทีละตอนได้เต็มที่ งั้น หนึ่งหมื่น บาทแรกก็เป็นโยมขวัญโยมไขแสงช่างแก้วก็เป็นขวัญกำลังใจนะจะบอกว่าเป็นขวัญกำลังใจในเรื่องของการดำเนินงาน ในเรื่องบุญญวิถีนะเรียกว่าเป็นการประเดิมเติมให้ เสริมให้ด้วยในส่วนนี้ก็ หนึ่งหมื่น บาทแรกก็ขออนุโมทนา ที่เหลือก็มา ร่วมด้วยช่วยกันคุณโยม งั้นเลขสิบเอ็ดกองทุนก็จะได้อุ่นใจเพราะว่าเราก็ต้องการเนาะขุดสระ ให้แล้วเสร็จสำเร็จสมดังที่มุ่งหมายแต่ว่าต้องรอเวลาสักนิดหนึ่งต้องเป็นกลางเดือนนะกลางเดือนนี้ นะสืบเนื่องจากว่าต้องให้ทีมงานเขามาทำเรื่องน้ำ คือตอนนี้น้ำเนี่ยตลิ่งเนี่ยสูงกว่านะเราขุดสระลงไปน้ำก็จะไหลเอ่อเข้ามา ซึมเข้ามาในเรื่องของน้ำใต้ดิน งั้นเราก็ต้องรอเวลา นะค่อยๆดำเนินการไปไปพลีพามไม่ได้คุณโยม เดี๋ยวทำทำไปแล้วเละ นะรถเข้าไปนะ นะนำดินที่ตักออกไม่ได้เองก็เสียหาย ก็ไม่ต้องรีบร้อนแต่ว่าต้องดำเนินการไป นั้นเคลียร์ในเรื่องของ สี่สิบชั่วโมงแรกก่อนนะก็อุ่นใจในส่วนนี้นั้น ก็ได้มาสิบชั่วโมงก็คือ หนึ่งหมื่น บาทนะก็อุ่นใจมากมีเดี๋ยวค่อยๆทยอยนะญาติโยมเองก็มีโอกาสก็มีกำลังก็เติมกัน ช่วยกัน การสร้างวัดสร้างวาเนี่ยเราเริ่มจากการซื้อที่ดินแล้วก็ต้องปรับดินในพื้นที่ ขุดสระนำดินมาถมแล้วก็ปรับในเรื่องถนนทางเข้าทางออกให้เรียบร้อยด้วยดีแล้วก็การสัญจรภายในด้วยต้องวางแผนให้ดี ตรงนั้นเป็นโบสถ์ตรงนี้เป็นป่าตรงนี้เป็นศาลาก็ว่าไป คือต้องตีผังเลยชัดเจนนะนี่ก็เป็นส่วนที่เราออกแบบไว้แล้ว ก็ต้องดำเนินการไปให้ได้เพียงแต่ว่าจะช้าจะเร็วก็ว่ากันไป ตามกำลังงบประมาณในส่วนนี้ นอกเหนือจากนั้นวันนี้ก็โมทนาบุญคุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามก็ร่วมบุญในส่วนของปัจจัยสี่ นะดูแลเรื่องยานพาหนะนะทั้งรถตู้ด้วยนะแล้วก็ทั้ง รถ รับบาตรเป็นรถคอกนะปิกอัพคอกด้วย ก็ราบรื่นในส่วนนี้เพราะว่าท่านก็รับปากรับคำแต่ว่าอายุอานามท่านก็มากมีก็ต้องค่อยๆดูแลกันไป อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ความตั้งใจแล้วก็ ขอให้บุญนี้ส่งให้ท่านมีอายุมั่นขวัญยืนนะ อยู่กับเรานะหลับตื่นมีความสุขี เพราะการหยิบยื่นในเรื่องของน้ำใจไมตรีเห็นประโยชน์ในการใช้งานนะเพราะว่าเรื่องรถราเนี่ยเราสัญจรกันตลอดทั้งปีคุณโยมเช้าก็ใช้แล้วรับบาตรทุกวัน รถตู้ก็ต้องเดินทางอย่างพรุ่งนี้ก็ต้องไปดูงานแหละนะพรุ่งนี้เรามี ภารกิจที่โรงหล่อพระที่จะต้องไปดูความเรียบร้อยแล้วก็รู้จักเขา ทำความรู้จักกันคือทั้งเจ้าภาพเนี่ยเขากำหนดให้ใช้โรงหล่อนี้ แล้วก็ในคุยงานในเรื่องการปั้นแบบปั้นหุ่นกัน เรามีเวลาทำงานอยู่สามสิบวันสามสิบกว่าวันตัวนี้ เพื่อที่จะได้งานเรียบร้อยด้วยดีวันที่สิบมกราคมเราจะเททองพระพุทธเจ้าเปิดโลกกัน อันนี้ก็เป็นความตั้งใจ นะฉะนั้นในเรื่องของการดำเนินงานก็ทุกวันก็ยอมไม่ใช่ว่างนะ ภารกิจมีทุกวันนะก็ทำหน้าที่ ในส่วนของภารกิจต่างๆนะก็ให้ราบรื่นเรียบร้อยไปด้วยดี เป็นประโยชน์ในส่วนของ การดำเนินงาน ในส่วนของการทุ่มเท สร้างวัดสร้างวาในชาติภพนี้เราก็ถือคงอธิษฐานมาก็อยู่ คงจะเป็นแรงอธิษฐานว่าข้าพเจ้าเกิดในชาติภพนี้ขอให้ข้าพเจ้านั้นได้ นะสร้างวัดสร้างวาพัฒนาพื้นที่แล้วก็ให้ถึงธรรมะของพระศาสดานี่คงเป็นแรงอธิษฐานอย่างนี้ จึงได้มุ่งมั่น นะสมดังที่มุ่งหมาย นั้นเราเองก็ทำไปตามนะแรงอธิษฐานแรงบุญหนุนมาให้ ก็ต้องอาศัยญาติโยมด้วยนะอธิษฐานที่ใดก็ขอให้ได้มีโอกาสได้พบเจอ ญาติโยมที่มีคุณูปการนะเกื้อกูล อย่างวันนี้เองครับกลับก็แวะวัดป่าแห่งหนึ่ง หลวงพ่อเจ้าวาดท่านก็อายุอานามเพียงหกสิบกว่า มรณภาพ ท่านไม่รู้ตัวเองเหมือนกันเลยว่าเป็นโรคมะเร็ง มารู้ตัวทีก็มรณภาพแล้ว แต่ว่าวัดวารามท่านทำไว้เป็นปึกแผ่นแก่นสาร ยิ่งใหญ่สง่างามให้รุ่นหลังเขาได้ดำเนินการไปในส่วนนี้ อันนี้ก็เป็นรุ่นบุกเบิกนะท่านก็สู้งานปฏิบัติธรรมแล้วก็ทำวัดป่าขึ้นมาเหมือนกัน ของท่านต้นไม้มากมีคุณโยมครึ้มโอ้เห็นแล้วมันนะไอเราเนี่ยตายก่อนนะต้นไม้ก็จะเติบใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเพราะว่ามันครึ้มมากคุณโยม คือมันเป็นสถานที่ที่นะท่านคงจะวางแผนไว้อย่างดีท่านก็ปลูกต้นไม้จากผืนนานี่แหละ แล้วก็ปลูกป่าขึ้นมาเนี่ยแล้วต้นใหญ่มากคุณโยมท่านต้องใช้ชั่วอายุคน คือไม่ใช่เป็นไม้ล้อมนะเป็นไม้ปลูกจริงๆเลยโอ้อันนี้ต้องยอมใจ นะก็หวังว่าอนาคต เราก็จะมีไม้ใหญ่อย่างนี้บ้างนะเราปลูกของเราไว้ในชาตินี้นะ อนาคตเผื่อใครที่มีโอกาสได้มาต่อเนื่องจากเราเราในมรณภาพไปแล้วล่ะนะแต่รุ่นหลังๆก็คงจะได้ใช้ประโยชน์ในส่วน ที่เราได้ปูทางไว้ให้เป็นอย่างดี อันนี้ก็เป็นเรื่องบุญดีๆ นำมาฝากญาติโยมก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่นะเป็นแนวทางเป็นกำลังใจนะ นี่ก็อธิษฐานหลวงพ่อบอกว่า นะดวงวิญญาณหลวงพ่อไม่รู้อยู่แห่งหนไหนแต่ว่าถ้าถึงมรรคถึงผลแล้วก็ดีถ้าบารมียังอยู่ก็คุ้มครองให้เราทำภารกิจสำเร็จ ก็อธิษฐานจิตไว้อย่างนั้น ได้พบได้เจอผู้ที่มี กำลังทรัพย์สติปัญญามีความศรัทธาพร้อมที่จะมาเกื้อกูลให้ ในเรื่องของการพัฒนาวัดวารามก็ต้องใช้งบประมาณ แต่ก็ต้องมาจากผู้ที่มีความตั้งใจไม่ไปเบียดเบียน ไม่ไปบีบบังคับไม่ไปไถนะว่างั้นอย่าใช้คำว่าบีบบังคับใช้คำว่าไถก็ได้ เพราะฉะนั้นมันต้องเกิดจากความศรัทธาเลื่อมใสให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ในการที่จะมาทุ่มเททำ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่นำฝากญาติโยมนั้นฝากไว้ในเรื่องกองบุญนะ ค่าเครื่องจักรคือจะใช้คนทำไม่ได้อยู่แล้วคุณโยมถือพลั่วไปคนละด้ามแล้วก็ถือกระป๋องไปคนละ ใบเนี่ยแล้วก็แทงดินแล้วก็โปะทำคันโอ้ชาตินี้คงไม่เสร็จหรอกโยมนะคงจะได้เห็นกันชาติหน้านะ อันนี้เครื่องจักรเขาทำใส่วัน ลุยกันนะสี่สิบชั่วโมง ทุ่มเทนะออกแบบแล้วก็ทำได้เรียบร้อยสมกับราคา นะเพราะเขามีวิชามีปัญญามีฝีมือเขาก็เสกสรรให้เราตามที่เราต้องการนะนี่ถือว่า นะงานก็ราบรื่นเรียบร้อยด้วยดี งั้นฝากไว้ที่ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง ห้า นะศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง ห้านี่เป็นกองทุนสำหรับในส่วนของพร้อมเพย์นะก็ใช้สำหรับในเรื่องการพัฒนาพื้นที่แล้วก็บัญชีเดิมก็ยังอยู่นะ ธนาคารกรุงเทพก็ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า สี่ตัวอย่างเก้า เก้า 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 อันนี้ก็ใช้ รับบุญรับกุศลอยู่สม่ำเสมอในเรื่องของงานทั้งหลาย งั้นเดือนนี้เองก็ภารกิจต่อเนื่องเลย งานปฏิบัติธรรมนี่ต่อเนื่องมากคุณโยมโอ้โหแต่ละวันแต่ละวันนะเดี๋ยวต้องเคลียร์ตารางกันไว้ ทาง ลพบุรีท่านก็นิมนต์ให้ไปบรรยายนะเดี๋ยวต้องเคลียร์กับท่านก่อนว่า ได้ไหมวันที่สามวันที่สี่ เพราะว่าห้า หก เจ็ดเป็นของเรา เนี่ย งั้นแปดก็ต้องเตรียมสถานที่นะเก้า สิบก็ จะได้เคลียร์พื้นที่ของเราไว้ นะในส่วนของงานภารกิจต่างๆก็ มีรับ นิมนต์ก็ต้องจัดสรรตารางงานไว้นะให้ราบรื่นไป อันนี้ก็เป็นเรื่องการบรรยายพาปฏิบัติธรรมทุกวัน นั่นก็โมทนาบุญกับญาติโยมอีกครั้งหนึ่งนะทุกท่านเลย ก็เริ่มด้วยช่วยกันคุณโยมหนึ่งชั่วโมงก็พันบาทในว่ารับเป็นประธานก็หมื่นหนึ่ง ช่วยกันไว้ ในนามของตระกูลสิบสองตระกูลสระนี้ก็คงจะเป็นรูปเป็นร่างนะชัดเจนขึ้น หากว่าได้เจ้าภาพนะได้ชื่อสระชื่อสระมุจลินนะ คือตั้งใจเพราะว่า เป็นความสุข ที่เราได้ สร้างสระทำถนนถมที่ดินทำวัดทำวาสร้างไว้จากกระดาษขาวหนึ่ง ใบแล้วเรามาเขียนนะเขียนผังเขียนแปลนกันไว้ให้เป็นรูปเป็นร่างให้เป็นขอบเป็นเขตเป็นแนว งั้นก็จะไม่ต้องไปรื้อต่อ นะของเดิมที่สมัยการก่อนเขาสร้างไว้นี่เรามาถึงของใหม่ๆเหมือนรถป้ายแดง ซื้อมาก็ไม่ต้องไปนั่งเคลียร์รถเพราะว่าใหม่เอี่ยมเลยออกแบบตามที่เราเสกสรร ทำเป็นรถที่สำเร็จรูปเขาทำไว้แล้วเราต้องมานั่งนะเคลียร์ต่อกันขุดตรงนี้รื้อตรงนั้นมันก็จะวุ่นวายอันนี้ไม่ต้องเลย ทำตั้งแต่รุ่นเราเป็นรุ่นเริ่มต้นเลยนะเป็นปฐมฤกษ์ไป ก็ฝากไว้นะคุณโยมนะสำหรับพร้อมเพย์นะศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง ห้า นะศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง ห้า ในนามพระราชเกมรัตน์เนี่ยก็ให้ลูกหลานได้ โมทนาบุญกันด้วยนะในส่วนนี้ วันนี้ยกคำโครงประพันธ์ไว้ต้นบทนะชีวิต ล้วนผ่านเรื่องราว ทุกคราวมีทุกสุขสันต์มีทั้งเรื่องดีไม่ดีปนกัน คราวนี้ถึงวันเลือกสรรสิ่งควร คือเราอยู่มาจนป่านนี้แล้วคุณโยม ก็ควรที่จะต้อง รู้จักในเรื่องต่างๆนะทั้งผิดทั้งชอบทั้งชั่วทั้งดีทั้งประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ ทั้งบาปทั้งบุญทั้งคุณทั้งโทษนะมันต้องรู้ในแก่นสาร งั้นในบางคนบางท่านเองก็ยังร้าวรานเพราะว่า ความไม่รู้แก่นสารนะมันต้องมาฝึกมาหัดมาขัดมาเกลากัน งั้นที่ว่าชีวิตล้วนผ่านเรื่องราวเนี่ยเรื่องราวในผ่านมาในชีวิตเนี่ยมันต้องมี ทุกข์ก็มากสุขก็เยอะ นะเพราะเราไม่ได้ทำดีแค่ส่วนเดียวเราทำชั่วมาด้วย เวลาเราทำชั่วมาแล้วผลชั่วก็มาคละกับผลดีที่เรากระทำ อย่างมันโยมเนี่ย เดี๋ยวพูดดีก็ได้ <coughs> เดี๋ยวพูดร้ายก็ได้นะเดี๋ยวคิดดีก็ได้เดี๋ยวคิดร้ายก็ได้เดี๋ยวทำดีก็ได้ทำร้ายก็ได้ มันก็ทำได้ทั้งนั้นนะฉะนั้นไอ้ผลดีก็มีผลร้ายก็มากนะอยู่ที่เราจะทำกุศลกรรมหรืออกุศลกรรม งั้นผลมันก็ตามให้ มันก็คละกันเหมือนกันมันไม่ได้เรียงนะเอาดีหมดเลยชั่วไว้ทีหลังไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ยดีชั่วมันทุกขณะจิต เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น ในเรื่องเหล่านี้ ฉะนั้นมันปนกัน นะพอเราปฏิบัติตั้งสติให้ดีเราก็จะได้แยกกันไอ้สิ่งที่มันปนกันมันวุ่นวายมากมีนะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนี่มันไม่ดีคุณโยมดีก็ดีไปเลย เนี่ยไม่ใช่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเอาแน่เอานอนไม่ได้มันก็ไม่ได้นะถ้าเราจะเป็นคนแบบนี้ งั้นถ้าเป็นคนมันต้องเลือกสรรสิ่งที่ควรแหละ เราอยู่มาจนป่านนี้เราต้องเลือกที่มันตรงสเปค กับชีวิตของเราจริงๆ ที่เราจะปฏิบัติชอบปฏิบัติดีคือถ้าจะเป็นคนดีก็ดีจริงๆคุณโยมก็ให้มันดีจริงๆนะงั้นในเรื่องของคนดีคนร้ายนี่มันชัดเจนคนร้ายเขาก็ร้ายจริงๆนะเขาก็เรียนวิชาร้ายๆมานะฆ่าเขาปล้นเขายิงเขาทำร้ายเขา นี่เขาเรียนวิชาในเรื่องของการทำร้ายเขาก็เรียนแบบนั้นมา คนดีก็ต้องดีให้มันชัดเจนเลย ดีมันคุ้มค่าเสียสละมีความเมตตาเจริญในเรื่องของปัญญา นำพาเพื่อสังคมเพื่อช่วยเหลือชุมชนหรือสังคมต่างๆหรือแม้กระทั่งตัวเจ้าของเองให้รอดปลอดภัย งั้นทุกคนเขาก็ต้องเลือกสรรสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเราเองถนัดอย่างไรก็ว่าไป เก่งอย่างเดียวให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผลคุณโยม คนเรามันต้องเก่งสักทางหนึ่งนะ ภาพเองเป็นคนเก่งใช้นะ คือใช้เก่ง ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นก็มันก็ถูกสอนมาแบบนี้คุณโยมเราเรียนบริหารเนี่ยเราเป็นนักใช้ คนไหนเก่งอะไรเราก็เอามาใช้ นะคนนี้เป็นช่างกระจกก็เอาเรื่องกระจกมาใช้ นะเขาทำงานไปคนนี้เป็นช่างแมคโครก็เอาเรื่องงานแมคโครมาใช้ ให้เขาทำงานไปคนนั้นเก่งดอกไม้ร้อยพวงมาลัยนี่กำลังสอนกันอยู่ใครไม่เป็นก็มาเรียนกันพักเดียวคุณโยมถ่ายทอดวิทยายุทธนะ คนไม่มีใจคุณโยม <coughs> มาอยู่รวมกันแป๊บเดียวนั่งหยิบเข็มนั่งจับเดี๋ยวมันร้อยมาร้อยไปมันก็สวยเองนะคุณโยมเพราะว่ามันเริ่มมีใจแล้ว เดี๋ยวมันก็รู้จักความประณีต จิตมันก็สงบนะมานั่งร้อยพวงมาลัยกัน อันนี้ก็มีมุมหนึ่งฝ่ายกับข้าวเขาก็มีคนชอบงานครัวก็ไป นะเขาก็เสกสรรกันเพราะว่างานครัวเป็นงาน create ต้องคิด ว่าเขาให้วัตถุดิบอย่างนี้มาแล้วนั้นเนี่ยเราจะไปปรุงอาหารแบบไหนเราจะเอาไปทำแกงหรือทำผัดหรือต้มหรือทอดแล้วว่าไป ทุกอย่างที่เขาเสกสรรให้เนี่ยเราก็ต้องคิดพลิกแพลง นะเพื่อที่จะได้สำแดงฝีมือออกมา งั้นคนเก่งในเรื่องงานจัดสวนก็จัดไป นะอย่างนี้คนเก่งต้นไม้เขาก็ริดเขาก็ตัดเขาก็แต่งเขาก็ทำให้นะ เตรียมพร้อมเต็มที่คนขับรถก็ต้องเก่งเรื่องรถของตัวเองที่ขับนะต้องปลอดภัยนะวันนี้โชเฟอร์ก็ดูแลเป็นอย่างดี เดินทางไปรถสองคัน เพราะว่าขนคันหนึ่งทั้งคนทั้งพระ นั่นก็นิมนต์พระสงฆ์สามรูป เลี้ยงง่ายมากคุณโยมท่านบอกแม้ทำไมพระเลี้ยงง่ายขนมจีนน้ำยา นะน้ำยาจากดอนเจดีเขาว่างั้น นะฝีมือ แล้วก็ไก่ย่างจากแถวนี้เขาว่างั้น ไก่ย่างแถวนี้ส้มตำแถวนี้ ข้าวเหนียว ก็เลี้ยงกันแบบนี้คุณโยมเขามีแบบนี้นะแต่ส้มโอเขาก็เด็ดมาจากต้น ก็เลี้ยงกันนะมีความสุขล้นก็ง่ายๆเห็นหน้าเราก็รู้อยู่แล้วนะอาหารหลากหลายเราก็สามารถที่จะพิจารณาได้เพราะว่ามันต้องเป็นคนเลี้ยงง่ายคือเป็นพระ จะไปเลี้ยงยากเนี่ยโอ้โห ใครจะเลี้ยงเราถูกไหมล่ะ ก็ต้องเลี้ยงง่ายเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเรานี่กินง่ายอยู่ง่าย ก็ต้องเป็นแบบนั้น ฉะนั้นพอเราได้มีโอกาส ในการได้ เกื้อกูลกัน คำว่าเกื้อกูลกันเนี่ยสำคัญมาก นี่คือสิ่งที่เรามี ความตั้งใจหรือว่ามีความที่เรามีคุณค่า การเกื้อกูลกันในเรื่องของบุญต่างๆที่เราช่วยกันพัฒนาเนี่ย ในการนำพา นะก็ถือว่าเป็นการได้ทำให้เกิดความคุ้มค่าในชีวิตหนึ่งคุณโยมคือเราต้องฝากสิ่งดีๆไว้ คือเกิดมาทั้งทีฝากดีไว้ เกิดมาทั้งทีก็ควรจะฝาก สิ่งนั้นเป็นประโยชน์เอาไว้ ไม่เช่นนั้นแล้วก็สูญเปล่าไปแต่บางคนทิ้งเงินทิ้งทองไม่เวลาเข้าของมันผุพังไปโดยไม่มีประโยชน์เลยเนี่ย เป็นร้อยล้านพันล้านหรือสิบล้านหรือกันแล้วแต่ละนะสุดท้ายมันก็เท่านั้น ประโยชน์มันก็ไม่รู้จะไปเอาตรงไหนเพราะว่าของมันก็หมดชำรุดทรุดโทรมเสื่อมโทรมไป นะฉะนั้นในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นไปอยู่ที่เราใส่ใจแต่เราให้ไว้ซะแล้ว นะมันก็จะได้สิ่งต่างๆเกื้อกูลกลับมา เพราะให้จึงได้กันอย่าง เพราะธรรมจึงมีนะเพราะเราปฏิบัติดีเราจึงเห็นผลได้ งั้นมันต้องทำจริงๆ ไอ้ที่มันเป็นเรื่องความวิบัติอย่างที่บอก ทุกครั้งที่เรามีเหตุเพศภัยเนี่ยความเป็นวิบัตินั้นก็เพราะเราทำของเราไว้ในอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะไปทำอะไรไว้ แต่ถ้าเรื่องว่าทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองเพราะมีสมบัติ อันนั้นก็เพราะเราทำมาเหมือนกัน เนี่ยเราทำของเราไว้อย่างวันนี้เองเขามีคนเฮ้เฮ้เฮ้บางคนก็ได้รางวัลใหญ่ ผมก็ถูกซะยิ่งใหญ่มันมีทั้งรางวัลใหญ่แล้วก็ยิ่งใหญ่เอาซะคนเดียวเลยอย่างเงี้ย ก็เป็นความชอบใจเป็นวาสนาเขาอย่างเป็นร้อยล้านนะวันนี้ กลายเป็นเศรษฐีข้ามคืนเศรษฐีข้ามชั่วโมงเศรษฐีข้ามนาที ก็มีแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เราก็ต้อง ไม่หลงไหล ถ้าอย่างที่บอกของเล่นอย่าไปเอาจริงจังมากมันก็ไม่ได้ของเล่นก็คือของเล่น เนี่ยเราก็แล้วแต่วาสนาส่งให้แต่เป็นของจริงซะแล้วก็ว่าไป <coughs> คนมันจะได้เนี่ย ไม่ต้องดิ้นรนขวนขวายถึงเวลาเป็นของเรามันก็เป็นของเรา ไอ้ที่ดิ้นรนขวนขวายเนี่ยโอ้ย ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนเลย เนี่ยนั้นของจริงมันต้องปฏิบัติไว้ก่อนให้ไว้ก่อนเกื้อกูลไว้ก่อนทำคุณงามความดีไว้ก่อนอุ่นใจ เนี่ยผลลัพธ์มันไม่สูญเปล่ามันไม่ไปไหนหรอกมันก็วนกลับมาให้เราได้มีความสุขสันต์ นั้นเราจึงเลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลชีวิตของเราและผู้อื่นทุกวัน ทำอะไรก็ตามแต่แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลมีการแบ่งปันให้อย่างนี้อานิสงส์ในการให้นะเจ้าลูกศิษย์เขาก็ได้เงินอะไรไม่รู้นะเขาไปกดของนะเขาก็นึกเออเรานี่มันเกิดมาไม่เคยทำบุญเลยนะ ควรที่จะทำบุญจะน้อยเนี่ยสักหน่อยหนึ่งเขาก็ไปกดของไอ้เราไม่รู้เรื่องหรอก เขาก็ไปกดเอาไอ้น้ำยาซักผ้าที่เราใช้นะเอามาถวาย ไอ้เราก็นึกถึงเอ๊ะ <coughs> ไอ้จริงๆเขาก็ ก็อยู่กับเราเนี่ยแหละแต่ว่าไอ้เรื่องการจะนึกถึงน้ำจิตน้ำใจเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายนะในการที่จะเสกสรร งั้นคนเรามันต้องมี ความดีเกื้อกูลกันนะเพราะนั้นในการที่เราอยู่ดูแลเขาในวันนั้นเนี่ย ยามเจ็บหัวป่วยไข้เราก็ดูแลนะ เนี่ยวันหนึ่งเขานึกถึงเราเนี่ยเขาก็มาเกื้อกูลนะมันก็เป็นอย่างนั้นไป งั้นของพวกนี้มันก็เป็นเรื่องน้ำใจไมตรีหยิบยื่นกัน นะเราก็ถือว่านี่แหละคือสิ่งที่เราโชคดีนะมีคนกตัญญูกตเวทีอยู่รอบตัวเราในส่วนนี้สามารถเกื้อกูลได้ ถ้าเราไม่มีคนดีอยู่ใกล้ชิดเลยก็จะโอ้โหมันอันตรายนะ คนนั้นก็เร็วคนนี้ก็ร้ายนี่ <coughs> แล้วเราจะอยู่ยังไงใช่ไหม ก็คงเสียหายนะจะมีแต่ความโศกสัน แต่ด้วยความที่ว่าเราก็โชคดีแหละมีคนดีเนี่ยอยู่ร่วมกับเราในการที่จะบุกป่าฝ่าดงหรือฝ่าฟัน ในการจะทำภารกิจใดๆนั้นเนี่ยมันลุยกันมันสักตั้งหนึ่งดูซิว่าชาตินี้มันจะเป็นยังไง <coughs> ทำอะไรก็ทำสักตั้งหนึ่งเลย ลุยกันสักตั้งหนึ่งให้มันรู้ไปคุณโยมสภาพเนี่ย ชวนญาติโยมเนี่ย สร้างบุญบารมีก็เพื่อจะลุ้นกันว่าเออในชาตินี้เราจะทำได้แค่ไหน เพราะว่าการที่เราสั่งสมบุญสั่งสมบารมีเนี่ยมันไม่ได้สูญเปล่าคุณโยม มันก็จะเกื้อกูลเรานะจะทำอะไรมันก็ได้เจอสิ่งดีๆภาพเองจะเชื่อมากเลย ความศรัทธาเนี่ยคือมันสิ้นสงสัยไปแล้วในเรื่องงานพระศาสนานะ อย่างนี้อย่างที่บอกโยมว่าเราสร้างไปเถอะวัดวาราม พอถึงเวลาคนมาเนี่ย ท่านว่าไว้ว่าในแสนคนเอาสักคนเดียวยังคุ้มค่าเลยโยมหนึ่งในแสนยังคุ้มค่าเลยนะ แต่คนได้มรรคผลนิพพานนะเพราะว่าในแสนคนก็กำลังปฏิบัติอยู่แต่มันจะบรรลุสักหนึ่งคนก็เอาละคุ้มค่า <coughs> ในชาติภพหนึ่งไง นั้นคนที่มาปฏิบัติบูชาเนี่ยถือว่าคุ้มค่าแค่เขามาเนี่ยโอ้โหเหยียบเข้ามาในพื้นที่เราเนี่ยมันก็คุ้มค่าแล้วคุณโยม ที่เขาตั้งใจใฝ่ฝัน ในการที่จะมารักษาศีลรักษาธรรม นะอยู่กับเราในแต่ละวันแต่ละวันหยิบไม้กวาด จับไม้ถู ดูในเรื่องของหยักย่งหยักย่ายทั้งหลาย นะตอนนั้นเราก็ชื่นใจ เอาคนมาทำความดีคุณโยม เอาคนดีมาทำความดีหรือจะเอาคนไม่ดีให้มาเป็นคนดีเนี่ยโอ้มันคุ้มค่าอยู่แล้ว เนี่ยงั้นถ้าหลับตาตายก็ตายตาหลับคุณโยม เพราะว่า มันก็ถือว่านี่คือเป้าหมายหลักเพราะเราอยู่ในงานเผยแผ่มันต้องทำแบบนี้ <coughs> สร้างที่อยู่ให้เขาได้มาปฏิบัติ ให้มันชัดในคำสอนพระศาสดานี่เป็นงานหลัก ที่เราต้องทุ่มเททำให้มากมี แล้วก็เขามาใฝ่ดีการใฝ่ดีมันเรื่องที่ มันต้องมาจากแรงศรัทธาคุณโยมแต่เขาไม่ศรัทธามันก็ไม่ใฝ่ดีหรอกแล้วบอกอะไรไปก็เท่านั้น โยมเคยอ่านในครั้งที่ว่า นะพระเจ้าจะทรงที่ว่าพระอานนท์ท่านปรารถนาที่จะให้โยมนะท่านหนึ่งฟังธรรมของพระองค์ให้ได้พระองค์ก็ถือว่าไม่ได้มีบุญสัมพันธ์กันมาเนี่ยต่อให้ไปยืนอยู่ตรงหน้าท่านก็ยังไม่ใส่ใจพอไปยืนก็หันหลังให้ทำเป็นหูทนลมไปมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ งั้นถ้าบุญมันไม่สัมพันธ์กันถ้ากรรมดีไม่ได้เกื้อกันไว้ นะต่อให้เราอยู่ตรงหน้าโดยซ้ำไปก็ยังไม่สามารถนะยังกลายเป็นความในนี้ แต่ถ้าได้สัมพันธ์กันต่อให้อยู่ห่างไกลโอ้โหอยู่แดนใดก็ตามทียังบุกป่าฝ่าดงไปเข้าเฝ้าไปหาไปฟังธรรมไปโอ้โหขอให้ได้รู้ธรรมเถอะ งานนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มันต้องเป็นบุญสัมพันธ์กันฉะนั้นพวกเราเองก็เช่นเดียวกัน การจะมาปฏิบัติธรรมหรือการจะมาเกื้อกูลสร้างวัดสร้างวาเหล่านี้นั้นเนี่ย ก็ต้องเป็นบุญที่สัมพันธ์กันตั้งแต่ในกาลครั้งไหนว่าเออเราคงจะเคยนะ แต่เกิดเป็นลูกของพื้นที่แห่งนี้นะนะพระนครศรีอยุธยาเนี่ย สภาพเองก็ยังคิดในใจนะต้องมีชาติหนึ่งชาติใดเนาะมันถึงจะผูกพันไปมาทั่วนนทบุรีลพบุรี นครนายก นะแล้วก็มาพระนครศรีอยุธยา เนี่ยก็ได้มีโอกาสได้มาสร้างวัดสร้างวากันที่นี่ นั้นทุกอย่างที่เราไปอยู่เนี่ยสถานที่นั้นๆเนี่ยย่อมมีบุญสัมพันธ์กันมากมี แล้วก็นิมิตดีสักหน่อยอยู่ที่ใดก็ตามทีต้องมีนิมิตในการจะทุ่มเททำไม่ถ้าไม่มีนิมิตเนี่ยมันก็ยากนะ คือหลับเนี่ยอย่างที่ลพบุรีเนี่ยก็นิมิตถึงอดีตเจ้าวาดท่านบอกว่าทำภารกิจต่างๆนั้นเราก็รู้ว่าท่านมีนะมาเข้าฝันเราได้เนาะ เป็นนิมิตอย่างนั้นอย่างนี้ส่วนสุดท้ายก็ปิดทงปิดทองหล่อกันเรียบร้อยทำทุกอย่างราบรื่นทุกวันนี้วัดก็เป็นปึกแผ่นแก่นสารแล้ว อุโบสถก็งดงามมากมี นะพออยู่ที่แก้วมณีนี่ก็นะบารมีแม่ทองคำก็ดีมาเป็นฤทธิ์เป็นเดชให้เราได้สัมผัสเออของแบบนี้เนาะ มันก็มาในฝันได้ทำให้เรามั่นใจ งานทุกอย่างก็เป็นไปตาม นะที่เราทุ่มเททำนั่นมันเป็นนิมิต นี่ก็นะ ฝันถึงพุทธรูปองค์ใหญ่เราถึงรู้โอ้อินเดียเนาะ ก็เป็นเหตุปัจจัยที่ได้ไปนะอธิษฐานไว้ในปีนี้นะนะแต่ว่าจะไปปีหน้าวันที่สิบสี่มกราคม ก็เดินทางนะด้วยความหรรษานี่ก็ไปกันก่อนล่วงหน้าแล้วก็ยังไม่ไม่หนาวนะนึกว่าจะหนาวเขาบอกมันร้อนอย่างของวันนี้เนี่ยเตรียมโอ้โหเตรียมชุด ใส่เสื้อกันหนาวใส่หมวกพร้อมนะ ปรากฏว่ามันร้อนเฉยเลยคุณโยมวันนี้นะไม่ได้หนาวมากนัก นะช่วงกลางวันนะนะ ช่วงบ่ายก็ตามที งั้นในเรื่องของอากาศเนี่ยมันเอาแน่นอนไม่ได้โยมอุณหภูมิมันโชว์ตัวเลขไว้ว่าจะหนาวแต่ลมไม่มีมันก็ไม่หนาวนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนะแต่ละวันแต่ละวัน นั้นนี่คือสิ่งที่เราได้เห็นแล้วว่าเรื่องดีก็มีเรื่องร้ายก็มี เนี่ยหรือเรื่องไม่ดีก็มาก มันปนกันอยู่เราต้องรู้ว่าเหตุผลมันมาจากไหน เมื่อเรารู้เหตุผลว่ามันเป็นเพราะเรานี่แหละทำทั้งดีทั้งไม่ดีปนกันอยู่ร่ำไปมันก็ให้ผลดีไม่ดีปนกัน นะอยู่อย่างนั้นงั้นเราเข้าใจเราก็ต้องมาเลือกสรร คนที่มีปัญญาก็จะเฟ้นหาทางสว่างทางสวัย เลือกสรรสิ่งที่ควรสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะกับตนเองที่เราจะประพฤติปฏิบัติให้มันดีขึ้นไป ความดีที่เรากระทำไว้เราอย่าไปคิดว่าดีที่สุดแค่นี้นะมันมีดีเหนือกว่านี้เดียว ความดีที่มากกว่าที่เราทำอยู่ในปัจจุบันนี้ยังมีมาก นะเราทำได้ทั้งนั้นอยู่ที่เราจะขวนขวายแค่ไหน เราจึงทำทุกวันทุกวันให้มันเป็นประโยชน์ไว้นะ ก็ถือว่าคุ้มค่านะอยู่ในรูปแบบของแนวทางสายนี้ ถ้าเป็นแนวทางสายบ้านก็อาจจะมีแต่วันๆเนาะอย่างที่เราฟังกัน ก็คงจะมีเรื่องแต่งาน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 ในรูปแบบที่เป็นกิจ นั้นกิจนี้ไปบ้านนั้นมาบ้านนี้งานแต่งงานสวดงานบวชงานหลากหลายมากมีนะ กันวันก็อาจจะอยู่กับตัวเลขซะมากมาย <coughs> ไอ้การจะมาเป็นองค์ภาวนาเดินจงกรมพิจารณาถึงความร่มเย็นกับธรรมชาติที่จัดสรรให้เนี่ยมันคงยาก นะเพราะว่าบริบทเราอยู่ตรงนั้นเราก็ต้องทำหน้าที่ตรงนั้น แต่พอเราได้มาอยู่กับธรรมชาติอยู่กับทุ่งนาเดินกับดิน นะเหยียบหญ้าอยู่กับภาวนาเนี่ยมันก็ได้ประโยชน์เห็นเลย นะบางอย่างเนี่ยคุณโยมมันก็เกิดอนิจจังขึ้นชัดเจนนะ ว่าของที่มันอยู่ดีๆอุดหนุนทำค้ำจุนต่างๆนานาโอ้ทำทุกอย่างแต่ก็ ไม่สามารถจะยื้อยุดฉุดได้ก็ยังต้องมีความเสื่อมมีความสลายมีความตายเป็นที่ตั้งนะมันเป็นอย่างนั้น มันยื้อไม่ได้คุณโยมอย่างที่เนี่ยเรารดน้ำหญ้าเนี่ยอัดหญ้านะโอ้โหอัดทั้งวันคุณโยมให้มันรู้ไปว่าหญ้านั้นมันจะไม่รอดปรากฏมันก็ไม่รอดจริงๆนะ ถ้ามันถึงวาระของมันนะมันจะต้องไป นั้นมันก็มีความดับ มีความเสื่อม นะมันเป็นของมันอย่างนี้บางทีมันไม่รอดก็โยมไอ้ที่รอดก็รอดไปเขียวขจีไอ้ที่ไม่รอดมันก็เห็นเลยว่าแห้ง ทั้งๆก็อยู่ในโซนพื้นที่เดียวกันในส่วนนี้แต่ว่ามันก็หลากหลาย งั้นเราจะยื้อยุดฉุดอยากให้เราได้ดังใจเช่นไรมันก็ ไม่เป็นให้นะนะมันไม่ยอมให้ สุดท้ายเราก็ต้องทำใจว่าเออเป็นไงก็เป็นกันเราก็ทำหน้าที่ของเราก็ยอม เหมือนต้นหมากรากไม้เองก็เหมือนกันนะ เราจะเป็นนึกว่าไอ้ต้นใหญ่ๆมันจะได้ประโยชน์เสมอไปมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะมันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเอามาจัดในรูปแบบไหน ถ้ามุมที่มันสวยงามอย่างข้างๆศาลาเจริญกุศลเนี่ยอันนั้นต้นละ สองสามพัน บาทแม่นิพาท่านสร้างไว้เป็นบริวารกฐินอันนั้นสวยงามมากอันนั้นคือโชว์เขาได้เลยทุกวันนี้ก็ยังมั่นคงอยู่ได้ยาวไกล นะต้น จิกต้น อะไรมีหลายอย่างต้นชงโคมั้งไม่แน่ใจ สี่ต้นเขาก็ปลูกไว้อันนั้นต้นใหญ่ยกมาเลย ก็งดงามนี่เป็นปีแล้วเป็นบริวารกฐิน นั้นถ้าเป็นต้นเล็กมันก็เติบใหญ่ของมันเองตามวันเวลาปีสองปีเดี๋ยวมันก็โตขึ้นมาเนี่ยมันก็อยู่มันได้ งั้นบางต้นมันใหญ่เกินบางทีมันก็อาจจะนะรากมันไม่งอกนะมันก็อาจจะเหี่ยวแห้งไป <coughs> น้ำไม่ถึงรากไม่งอกดินไม่ดีมันก็มีเหตุปัจจัย ต่อให้เป็นต้นใหญ่มันก็ตายได้คุณโยมอย่าไปนึกว่ามันจะไม่ตายนะตายนะคุณโยม นะฉะนั้นทุกอย่างมันก็เอาแน่นอนไม่ได้ที่คิดว่าจะรอดกับตายที่คิดว่าจะหายกับอยู่อย่างนี้ ก็เป็นอย่างนั้น งั้นพอเราได้รู้ในเรื่องเหล่านี้เราก็จึงต้องเข้าใจในบริบทของ สิ่งที่มันเป็นธรรมชาติจัดสรร <coughs> เราก็ทำหน้าที่ของเราทุกวันทุกวันเท่านั้นเป็นพอ งั้นวันนี้ก็เลยคัดสรรเลือกสรรแล้วก็เฟ้นว่าเออแบบนั้นดีแบบนี้ใช้ จะง่ายนะเพราะเรามีประสบการณ์แล้วในส่วนนี้ แล้วประสบการณ์ท่านแหละชีวิตที่มันผ่านมานั่นแหละมันจะทำให้เรารู้ถึงบริบทต่างๆทั้งดีและร้ายมากมีเป็นประสบการณ์ที่ดีนะสำหรับชีวิตของเราทั้งคนทั้งของ ทั้งเวลานะทุกอย่างเลยคุณโยมมันเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้จากสิ่งที่ผ่านมา อ่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วก็ฝากไว้ในเรื่องของบุญจัดสรรทั้งหมดทั้งมวล ให้โยมได้ร่วมด้วยช่วยกันนะให้อยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขทุกคนทุกท่านเถิดอายุวัณโณสุขังพลังคำกินีฟันดีราตรีสวัสดิ์ขอเจริญพร